สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันอังคารนะคะ หัวข้อนี้จะเป็นเส้นทางแห่งโชคชะตาของคุณจะเป็นยังไงในช่วงสองเดือนนี้มาดูกันนะคะ สองเดือนนี้ก็คือนับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปนะคะ ภายในสองเดือนนะ มาขอพลังงานของคนที่เกิดวันอังคารเลยนะคะ มาดูซิว่าพวกคุณจะเป็นยังไงนะคะ เส้นทางโชคชะตานะคะ ของคนเกิดวันอังคารจะเป็นยังไง ใบแรกนะคะ โอกาสที่เหมาะสมดีงามมากเลยใบแรกนะคะอ่าไพ่ใบนี้นะคะแม่หมอจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยมันถึงช่วงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะอ่าเป็นสิ่งที่คุณจะได้ทำแบบนี้เป็นต้นนะ บางคนอาจจะได้ออกบวชเลยก็ได้ <laughs> คนวันอังคารนะคะนะแต่บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้ มันเป็นโอกาสที่เหมาะสมที่คุณจะได้ทำแล้วแบบนี้เป็นต้น มาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรนะคะ โอ้ Tower นะ สี่เหรียญ หนึ่งคทานะคะเออการเริ่มต้นจริงๆนะอืม บางคนนะแม่หมอจะบอกว่าโอกาสที่มันมาถึงเนี่ยบางครั้งมันมาแบบปุบปับฉับพลันนะคะ มาแบบไม่ทันตั้งตัวแบบนี้เป็นต้นนะคะคุณอาจจะได้เริ่มอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้บางอย่างที่มันเกิดขึ้นมามันอาจจะมาได้ด้วยปาฏิหาริย์ก็ได้นะคะเช่นในเรื่องของธุรกิจบางคนทำงานประจำอยู่ดีๆนะคะ จับพลัดจับผลูก็ได้มาทำธุรกิจแบบ ไม่ทันตั้งตัวเลยไม่ทันไม่ได้คิดเลยว่าจะจะได้ทำก็ได้ทำแบบนี้เป็นต้น นะ หรือสำหรับบางคนนะก็เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของโอกาสเหมาะที่จะได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นก็ได้หรือโอกาสเหมาะที่จะได้เรียนรู้ตัวเองมากขึ้นแบบนี้อยู่กับกายอยู่กับใจมากขึ้นบางคนก็ไปปลีกวิเวกดูกายดูใจของตัวเองหรือในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนั่นแหละบางคนเป็นแบบนั้นด้วยนะคะเออหรือบางคนก็ปุบปับฉับพลันได้ไปเรียนต่อเออแบบนี้ก็ได้อีกนะคะ การเริ่มต้นงานใหม่การเริ่มต้นธุรกิจได้หมดเลยนะคะอืม ทุกอย่างแม่หมอมองว่ามันมาแบบปาฏิหาริย์นะคะมาแบบด้วยความไม่ตั้งใจนะ บริหารจัดการโอเคเป็นโอกาสที่เหมาะสมที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้หรือจะได้ไปทำตำแหน่งที่มันสำคัญสำคัญมากขึ้นก็ได้นะคะหรือมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เข้าไปจัดการกับบางสิ่งบางอย่างให้เป็นระบบหรือเป็นระเบียบแบบเนี้ยได้ด้วยเหมือนกันมาดูขยายกันไพ่จะบอกอะไร <coughs> Magician สามเหรียญ แล้วก็โอ้โหไพ่ฤาษีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาถึงสองใบเลยทีเดียวนะ อ่า Magician แล้วก็ฤาษีนะคะ การที่จะได้เข้าไป บริหารจัดการ นะคะ บางครั้งอาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจการเงินการลงทุนแบบนี้ก็ได้ บางคนเข้าไปเกี่ยวกับในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาการติดต่อนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของผลประโยชน์นี่แหละ บางคนเข้าไปค้นคว้าหาข้อมูลการลงทุนเพิ่มก็ได้นะคะ หรือเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างเพิ่มก็ได้ แต่แม่หมอจะบอกว่าในเรื่องของการที่คุณจะได้เข้าไปบริหารหรือการจัดการคุณต้องใช้ในเรื่องของปฏิภาณไหวพริบค่อนข้างสูงด้วยเหมือนกัน ไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นจะเป็นในเรื่องของอะไรนะคะอ่า โอ้โห ชื่อไพ่คือภาคภูมิใจนะคะ แม่หมอมองว่าไปเกี่ยวกับรถกับบ้านด้วยนะคะอืมไปเกี่ยวกับรถกับบ้านเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์แบบนี้ได้ มาดูกันนะคะ ไพ่จะบอกอะไรนะคะ ห้าคทา อัศวินเหรียญ แล้วก็ คิง คิงดักเออขอโทษนะคะไพ่เอ่อจักรพรรดิเออไพ่จักรพรรดินะคะอืม ชื่อไพ่นี้ก็คือในเรื่องของความภาคภูมิใจนะแม่หมอมองว่าสำหรับบางคนบางท่านอาจจะเอาชนะนะอาอาจจะเอาชนะในเรื่องของความขัดแย้งหรือชนะปัญหาบางสิ่งบางอย่างได้แบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ก้าวนำตัวเองเข้าขึ้นสู่ที่สูง หรือการ ก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆนานานะคะแล้วก้าวขึ้นสู่จุดที่ประสบความสำเร็จอะหรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงส่งแบบนี้บางครั้งมันก็เป็นในเรื่องของความภาคภูมิใจของคุณด้วยเหมือนกัน บางคนนะคะในเรื่องของความภาคภูมิใจก็อาจจะมาจากการที่คุณได้ซื้อรถได้ซื้อบ้านแบบนี้ก็ได้การมีตำแหน่งหน้าที่การงานการที่มีเงิน แบบนี้เป็นต้นนะคะ ขยันทำงานชื่อไพ่ใบนี้นะคะอืม นะทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากความขยันของคุณนั่นเองก็ตามหน้าไพ่เลยนะมาจากความขยันมาจาก ความอดทนบักบั่นของคุณนั่นเองนะคะ มาดูขยายกันว่าไพ่จะบอกอะไร King of Cup ห้าเหรียญ โอ้ไพ่ High Priestess นะคะ หรือว่านักบวชหญิงนั่นเอง ช่วงเวลานี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องการในเรื่องของความก้าวหน้าก็ได้นะคะ มันความขยันทำงานนะคะ อีกมุมหนึ่งนะ สิ่งที่คุณพยายามภาคเพียรบากบั่นหรือขยันอยู่นะตอนนี้ มันก็คือเหมือนกับกลัวจะกลับไปจนน่ะนะคะ อืม กลัวจะกลับไปจน กลัวจะกลับไปลำบากเหมือนเดิมนะ แต่บางคนก็อาจจะเป็นในเรื่องของการภาคเพียรในเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้แบบนี้ก็ได้นะ อืม มันเหมือนช่วงสองเดือนนี้เป็นช่วงที่คุณกำลังขมักเขม้นในการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ อ่า ช่วงเวลาที่ดีที่สุด <laughs> มันคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะ ช่วงเวลาหาเงินนะคะ อ่า เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสของคุณก็ได้นะคะ ที่คุณรู้สึกว่า เอ่อ มันถึงเวลาแล้ว หรือว่ามันเป็นโอกาสอะ มันเป็นโอกาสของคุณในสิ่งที่คุณมองอะนะ อ่า มาดูกันต่อนะคะ นี่เลย หกเหรียญนะคะ แล้วก็ Page of Wands แล้วก็ The Sun สุดยอดมากๆนะคะ แม่หมอมองว่ามันเป็นโอกาสทำเงิน โอกาสสร้างความสำเร็จ โอกาสแห่งการเรียนรู้ของคุณเลยก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรนะ แม่หมอมองว่ามันเป็น มันเป็นช่วงเวลาที่ดี มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับคุณแบบนี้ก็ได้นะ มันก็จะย้อนไปเหมือนกับไพ่ใบแรกนั่นแหละ โอกาสที่เหมาะสมนะคะ ถ้าโอกาสที่เหมาะสมเข้ามาคุณต้องเร่งรีบแล้วเนี่ยนะคะ คุณก็ต้องขยันทำงาน ขยันหาเงิน มันเป็นช่วงโกย เราก็ต้องรีบโกยแบบนี้เป็นต้น นะคะ อืม เนี่ยนะ ก็จะได้ในเรื่องของการเงินในเรื่องของความสำเร็จ แล้วก็มีคนช่วยเหลือด้วยแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม ช่วยให้สำเร็จ ช่วยให้ก้าวหน้า หรือบางคนช่วยในเรื่องของการลงทุนก็ได้ เอารักษาอาการอย่าหักโหมงานหนักนะคะ อ่า อย่าหักโหมงานหนัก มีโอกาสเจ็บป่วยนะ ถ้าใครหักโหมงานหนักมากในช่วงนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามีโอกาสล้มป่วยได้นะคะ ต้อง ต้อง balance นะ balance การทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตให้ดีนะคะ มาดูขยายกัน King เหรียญ เก้าคทา แล้วก็ สี่ถ้วยนะ บางคนล้มป่วยนะ หรือต้องเข้าพักรักษาตัวเนื่องมาจากในเรื่องของการทำงานคนเดียวก็ได้ ทำงานที่หนักนะ บางครั้งอ่ะ งานบางงานคุณต้องทำของคุณคนเดียวเลยแบบนี้นะคะ เออ มันก็เลยเกิดอาการบางคนเหนื่อยเพลียอ่อนล้าแบบนี้ก็ได้นะคะ ทำให้รู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งต้องพักรักษาตัวแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือบางคนอาจจะพักรักษาในด้านจิตใจก็ได้ เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อ่าผู้ชายใจดี ชื่อไพ่นะผู้ชายใจดีนะ อืมหมายถึงในเรื่องของการทำงานนั่นแหละนะแม่หมอมองว่าสำหรับบางคนบางท่านทำงานหนักหรือเปล่าโหมงานหนักหรือเปล่า นะแล้วก็ทำงานคนเดียวอย่างที่แม่หมอพูดไปนั่นแหละนะเออระวังเจ็บป่วยหรือระวังล้มป่วยไพ่ใบนี้ก็ขึ้นมาบอกเช่นนั้นเหมือนกันนะมาดูขยายกันนะคะ อืม The Wheel Hangman แล้วก็ อัศวินถ้วย การทำงานของคุณน่ะนะแม่หมอมองว่า มันพัฒนามันเติบโตมันก้าวหน้าเร็วดีจริงนะด้วยความขยันขันแข็งของคุณแต่ว่าระวังน็อกเออระวังน็อกนะระวังป่วยแบบนี้เป็นต้นให้ทำแบบเรื่อยๆดีกว่านะคะค่อยเป็นค่อยไปแบบนี้เป็นต้นบางคนหักโหมมากนะที่แม่หมอมองเห็นนะคะเออระวังแฮงเหมือนแฮงแมนนะ <laughs> นะคะเออระวังน็อกลงมาได้นะอืม อ่างอกเงยนะคะอืม เติบโตนั่นแหละนะสิ่งที่คุณทำอ่ะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรืออะไรนะคะเดี๋ยวมันจะเริ่มดีขึ้นการเงินการงานธุรกิจเติบโตแบบนี้นะคะเอ่อยิ่งใหญ่มากขึ้น แต่แค่เตือนเรื่องสุขภาพแค่นั้นเองนะ เป็นไงเป็นสิบคทาเลยนะมันจะเหนื่อยความรับผิดชอบก็เยอะ Queen Queen of Cup นะคะแล้วก็ เด็กดาบ บางครั้งมันเป็นการแบกรับภาระที่มันเหนื่อยเกินไปหนักเกินไปแต่คุณก็ยังดื้อที่จะทำก็อย่างว่าแหละนะมันเป็นโอกาสเป็นช่วงเวลามันก็ รีบทำอย่างเงี้ยนะคะเออแต่บางครั้งอ่ะมันอาจจะเกินกำลังของคุณก็ได้ นะคะเกินกำลังที่จะรับไหวอย่างเงี้ยนะอืมต้องหาคนช่วยนะคะ รักแท้นะคะไพ่ใบนี้มีเกณฑ์มีลูกหรือเปล่านะมีเกณฑ์มีบุตรหรือเปล่านะคะอ่าเป็นไปได้นะสำหรับไพ่ใบนี้หรือการได้รับการดูแลก็ได้นะคะเออ นะเดี๋ยวก็จะได้รับการดูแลนั่นแหละนะเมื่อเมื่อเจ็บป่วยแล้วก็เข้ารักษาตัวนะคะอ่ามาดูต่อนะ อืมหกถ้วย Queen of Pentacles แล้วก็ King of Wands นะ ได้รับการดูแลจริงๆแหละนะคะ ได้รับการเอาใจใส่จากคู่รักของคุณนะคะก็อย่างที่บอกบางคนอาจจะตั้งครรภ์ก็ได้นะท้องก็ได้ นะอืม หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาคุณก็อาจจะต้องไปดูแลเขาเออแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ดูแลบุตรก็ได้เลี้ยงลูกก็ได้ อ่าตกลงปรงใจนะคะอืม ถ้าสมมุติว่ากรณีเป็นคนโสดนะก็มีเกณฑ์ที่จะเจอรักต่างวัยนะคะเอ่อรักต่างวัยมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่นะคนโสดวันอังคารนะอ่าเจอเนื้อคู่แล้วก็ เคมีมันตรงกันด้วยนะคะแม่หมอมองว่ามันใช้เวลาไม่นานนะคะเอ่อปุ๊บปั๊บสามารถตกลงปรงใจกันได้เลยเนี่ยไพ่ใบนี้คือไพ่ตกลงปรงใจด้วยนะคะหรือถ้ามองในเรื่องของการทำงานหรือการธุรกิจก็อาจจะเป็นในเรื่องของการร่วมหุ้นร่วมทุนนะแบบนี้ก็ได้ แปดคทา หกดาบ หนึ่งดาบนะคะการสานความสัมพันธ์จะเป็นการสานความสัมพันธ์ที่รวดเร็วเลยทีเดียวนะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจนะคะเอ่อก็จะเมื่อร่วมหุ้นร่วมมือกันก็จะทำให้ธุรกิจเติบโตขยับขยายก้าวหน้านะคะแล้วทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นคลี่คลายขึ้นอะไรที่มันเป็นอุปสรรคเป็นปัญหานะคะแต่ก็ยังจะต้องฝ่าฟันกันต่อไปอยู่ดีนะมันก็ไม่ใช่ว่าจะจะง่ายจะราบรื่นซะทีเดียวนะคะมันก็ยังต้องฝ่าฟันต้องต่อสู้อยู่ดีนะแต่ก็จะประสบความสำเร็จนั่นแหละนะมันก็ มีคนร่วมอ่ะหรือว่ามีคนช่วยนั่นแหละนะอืม สุดท้ายมันต้องหาหาคนช่วยนะถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานหรือว่าในด้านของธุรกิจแบบนี้เป็นต้น อ่ะมาดูต่อนะคะ เปิดใจนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคุณอาจจะได้ทำอะไรที่มันแตกต่างจากที่เคยทำก็ได้นะคะอ่าแตกต่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการเปิดใจรับคนที่ ไม่เหมือนคุณเข้ามาหรือว่าความคิดทัศนคติมันไม่เหมือนกันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเอ่อแต่มันต้องต้องเปิดใจ นะเปิดใจเปิดใจรับแบบนี้เป็นต้นมาดูขยายกันว่าไพ่จะบอกอะไร เดท โอ้โห เดทกับ สิบดาบนะคะ เออเปิดใจกับ <laughs> สิ่งที่มันจบไปแล้วหรอความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วหรอ เออก็ได้นะวกกลับมาเป็นเรื่องของความรักหรอหรือยังไง หรือว่าสิ่งที่มันเคยตายไปแล้วอะจบไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะ อืม หรืออีกมุมนึงมันคือการเปิดใจทำอะไรแปลกๆก็ได้นะการทำธุรกิจแปลกๆที่คนอื่นเขาไม่ทำกันอะ เออแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือการไปเซ้งต่อธุรกิจคนอื่นป่ะหรือไม่ก็เป็นธุรกิจที่เคยเลิกทำไปแล้วเอากลับมาทำใหม่แบบนี้ก็ได้ นะคะ มาดูต่อนะ โอ้ประสบความสำเร็จนะคะไพ่ใบนี้วิ่งเข้าเส้นชัยเลยทีเดียวฟินิชนะคะอืมการประสบความสำเร็จ หนึ่งถ้วยเลยได้รางวัลมาเลยนะคะ การได้รับรางวัล <laughs> จากความบักบั่นจากความเหนื่อยยากนะคะเอ่อจากการต่อสู้ของคุณมานานแบบนี้เป็นต้น เดี๋ยวคุณจะได้เจออะไรดีๆนะคะเอ่อจะได้เจออะไรดีๆ จะได้ข่าวดีก็ได้จากความสำเร็จ นะหรือว่าได้รับความสำเร็จแบบปาฏิหาริย์ก็ได้ด้วยนะคะอืม แต่ทุกสิ่งทุกอย่างแม่หมอจะบอกให้มันมาจากความเหนื่อยยากของคุณนะไอ้ความสำเร็จอันเนี้ยมันไม่ได้มาจากมันไม่ได้มาแบบง่ายๆอ่ะนะคะเพราะไพ่ที่เปิดแต่ละใบเนี่ยอุปสรรคขึ้นตลอดอยู่เหมือนกัน นะ มาดูต่อนะคะ อ่าไพ่ใบนี้ <laughs> พักผ่อน <laughs> ได้เวลาพักผ่อนแล้วประสบความสำเร็จแล้วนะคะ <laughs> สิ้นสุดสักทีนะอืมได้เวลาพักผ่อนหรือได้เวลาที่จะอยู่กับตัวเองมากขึ้นแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ สิบถ้วย อ้าว สามดาบขึ้นมาซะงั้น บางคนจบกับความรักนะจบกับครอบครัวนะอืมการจบสิ้นการเลิกลาหย่าร้างแบบนี้เป็นต้น เปิดใจนี่อาจจะหมายเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้หรือการเปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตก็ได้นะคะเพราะมันมีไพ่แห่งการจบการจากการพลัดพรากแบบนี้เกิดขึ้นนะ มาดูกันต่อที่ไพ่ยิปซีมาดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรนะคะ Lover the Love สี่คทา สามดาบ ห้าเหรียญอ่ะอันนี้ตกมาเอาไปเลยแล้วก็หนึ่งคทา นะในเรื่องของความรักมีปัญหาจริงๆนะคะการเลิกลาหย่าร้างการ เดินออกจากความสัมพันธ์แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อืม นะคะในเรื่องของความรักในเรื่องของคู่รักในเรื่องของครอบครัวมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาได้นะคะอืม มาดูต่อ โอ้แปดดาบ เจ็ดถ้วย หนึ่งถ้วย The Fool ใบสุดท้ายตกมาเก้าดาบนะคะอืม มีแต่ความเครียดมีแต่สถานการณ์อึดอัดเนาะบางสิ่งบางอย่างมันมันแก้ปัญหาไม่ได้เลยอะมันมืดแปดด้านดูนะไพ่แปดดาบกับเก้าดาบปิดหน้าปิดหลังเลยนะคะคนวันอังคารช่วงนี้คุณอาจจะมีสถานการณ์ที่ค่อนข้างเครียดคิดไม่ตกคิดไม่ออกถูกปิดกั้นก็ได้นะคะอ่าถูกปิดกั้น การมองเห็นก็ได้ถูกปิดกั้นข้อมูลหรือถูกปิดกั้นอะไรบางอย่างอยู่ในสถานการณ์ที่มันอึดอัดทำอะไรไม่ได้นั่นแหละบางคนเครียดนอนไม่หลับมีปัญหาในเรื่องของการนอนนะนอนดึกดึกดื่นๆก็ได้หรือว่าตื่นกลางคืนบ่อยแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเออมันเป็นภาวะของความเครียดหรือว่าความฟุ้งซ่านแบบนี้ก็ได้ด้วย นะ บางคนน่ะมันเหมือนกับว่ามัน ความรักมีปัญหา แล้วพยกำลังพยายามที่จะหาตัวเลือกใหม่ๆไหมเพื่อเริ่มต้นใหม่แบบนี้เป็นต้นแต่ว่า แต่คุณอยากเริ่มต้นใหม่แต่ว่าประเด็นมันยัง เอ่อจะบอกว่าไงอะ พลังงานลบๆมันยังอยู่อะเออมันเป็นแบบนั้นอะมันเหมือนกับว่า พลังงานลบๆก็ยังอยู่แต่ก็ยัง อยากที่จะหาในเรื่องของการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ซึ่ง ซึ่งมันเหมือนกับอยู่ในวังวนน่ะจะใช้คำพูดไงเดียอืม มันเหมือนมันเหมือนงี้นะมันเหมือนคนอยากจะดิ้นออกไปแต่มันก็ยังออกไม่ได้มันก็ตีวนกลับมาแบบเนี้ยอืมเนี่ยเพราะไพ่เนี่ยมันปิดหัวปิดท้ายเก้าดาบนะคะ มาดูกันต่อ Strength The Star ห้าดาบ เด็กดาบ Hangman คุณดูนะแต่ละใบนะคนที่เกิดวันอังคารระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เป็นสำคัญเลยนะคะ อารมณ์เนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะตัวคุณเองค่อนข้างอารมณ์อารมณ์แรงนะอารมณ์ร้ายด้วยนะคะไม่แรงอย่างเดียวร้ายด้วย นะเพราะฉะนั้นเราเป็นคนที่ไม่ค่อยฟังเหตุผลใครทั้งนั้นนะคะเอาแต่ความรู้สึกหรือเอาแต่ความคิดนึกของตัวเองทุกอย่างมันเป็นยังไงทุกอย่างมันก็เป็นแฮงแมนไงมันก็จบสิ้นกันไงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของอารมณ์มันทำให้คุณเนี่ยกระทบไปทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักนะคะเออมันทำให้จบให้สิ้น ไปซะทุกอย่างเลยแบบนี้เป็นต้นบางครั้งมันมีในเรื่องของ อีโก้นะตัวตนสูงแบบเนี้ย สำหรับบางคู่ก็อาจจะพยายามกันแล้วพยายามกันอีกนะ เออแต่สุดท้ายอ่ะแม่หมอจะบอกว่าเขาก็ทานอารมณ์คุณไม่ไหวเหมือนกันนะคะสุดท้ายมันเป็นแฮงแมนนะก็ประมาณนี้แหละฝากไว้ นะแม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ เนาะแล้วก็ขอบคุณนะคะคนที่สนับสนุนช่องไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดทั้งนั้นนะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะโอเคประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ